สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today hashtag tag tag อี พี ที่ หก ค่ะ วันนี้เรามากันใน hashtag ที่เจ้มจนสุดๆ กับบรรยากาศการเมืองในช่วงนี้อีกแล้วนะคะ กับ hashtag แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ก็ถ้าใครตามข่าว สองสาม วันนี้การเมืองเราจะพบว่ามีคนแซวเยอะว่าก้าวไกลกำลังตีกับเพื่อไทย เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราลืมเชอรี่ไว้ในตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ขอโทษนะลืมไว้ในตู้เสื้อผ้าเลย ก็สรุปว่าวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรัฐธรรมนูญกันนะคะ ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไร และทำไมเขาถึงมีการเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายสูงสุดในการจัดระบบการปกครอง เป็นกฎหมายแม่บทของกฎหมายทั้งปวงในประเทศ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือทุกกฎหมายอื่นที่จะออกมาต่อจากนี้จะไม่สามารถขัดกับรัฐธรรมนูญได้ รัฐธรรมนูญว่ายังไงเราก็ต้องว่าตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับแรกสุดของประเทศเป็นของคณะราษฎรค่ะ สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตยนะทีนี้รัฐธรรมนูญที่น่าสนใจ หลังจากฉบับแรกอ่ะมันก็มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เรื่อยมาแก้ไขนู่นนี่นั่นมากมายหลายฉบับ ทุกครั้งที่มีการรัฐประหารก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทุกครั้งนั่นแหละ แต่รัฐธรรมนูญที่น่าสนใจมีอยู่สองฉบับค่ะ ฉบับแรกคือรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่าเป็นฉบับแห่งประชาชน และฉบับที่สองก็คือ หกสิบ ก็คือรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่าประชาชนอยากแก้ไขเยอะที่สุดนะ อย่างแรกค่ะเรามาดูรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ กันก่อนค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี สามสิบห้า พฤษภาธมิฬก็อารมณ์คล้ายๆ สิบสี่ ตุลา แต่ว่ามันไม่รุนแรงเท่านั้น ก็มีกองทัพลงถนนปราบปรามประชาชนประมาณนี้นะคะ ทำไมมันถึงเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแห่งประชาชน เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนโดยสสรย่อมาจากสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญประกอบจากตัวแทนจังหวัดจำนวน เจ็ดสิบหก จังหวัดซึ่งมาจากการเลือกตั้งในจังหวัดนั้นๆ และอีก ยี่สิบสาม คนมาจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาวิชาเช่น วิศวะ แพทย์ วิทยาศาสตร์ การศึกษา มันเลยกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากความเห็นของประชาชนทั้งประเทศ และมาจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาด้วยกัน อย่างที่สองค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดให้มีสิ่งที่เรียกว่าองค์กรอิสระ ก็สมชื่อของมันอ่ะ มันก็เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของพรรคการเมือง รัฐบาล หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งองค์กรอิสระอ่ะมันเลือกมาจากหลายหน่วยงาน อย่างเช่น องค์กรที่หนึ่งให้ภาคประชาชนเป็นคนเลือก องค์กรที่สองให้ตุลาการเป็นคนเลือก องค์กรที่สามให้พรรคการเมืองเป็นคนเลือก องค์กรที่สี่ให้สื่อมวลชนเป็นคนเลือก พอมันมาจากหลายที่มา มันก็จะมีการคานอำนาจกันเอง อย่างที่สามค่ะ มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่กำหนดว่าการเลือกตั้งอ่ะเราจะเลือกบัตรสองใบ ก็คือเลือกสสประจำเขต แล้วก็เลือกสสปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่ออ่ะข้อดีของมันก็คือพอเราเลือกสสประจำเขตอ่ะเราก็จะได้คนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ทำงานดี แต่การเลือกปาร์ตี้ลิสต์อะแปลว่าเราอะชอบพรรคการเมืองเนี้ยเพราะนโยบายเขาดี คือเหมือนสมัยก่อนมันจะเป็นเลือกแบบสสประจำเขตอย่างเดียวอะแล้วมันทำให้ทุกคนอะเลือกแต่อะไรที่ทำให้เขตของตัวเองอะพัฒนา แต่กลายเป็นว่าประเทศอะไม่พัฒนาเพราะว่าทุกเขตก็เน้นนโยบายให้กับเขตของตัวเองไม่ได้เน้นภาพรวมของประเทศ พอมีระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เข้ามามันทำให้คนเลือกพรรคการเมืองที่ทำให้ประเทศพัฒนาไปได้ด้วยดีขึ้น ข้อถัดมาค่ะ นายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสสเท่านั้น ก็คือว่านายกอาจจะแต่งตั้งคนนอกไม่ได้ อย่างน้อยอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ประชาชนเลือกเข้าไป และสุดท้ายค่ะ สวทั้งหมดจะมาจากการเลือกตั้ง หน้าที่ของสวก็คือตรวจสอบการทำงานของสส ในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ น่ะ คนที่ตรวจสอบสสอ่ะก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิกับประชาชนมากที่สุด ก็ตามชื่อค่ะ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่แท้จริงนะ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็อยู่ได้ไม่ถึง สิบ ปีเว้ย เพราะว่าในปี สี่สิบเก้า มีการรัฐประหารเกิดขึ้น ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการจะโค่นรัฐบาลของคุณทักษิณนะคะ มาตราไหนที่โดนแก้บ้าง มีสองอย่างที่สำคัญที่โดนแก้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สว ตอนแรกอ่ะเราเป็นคนเลือกสวทั้งหมด สองร้อย คนประชาชนเป็นคนเลือก แต่ตอนเนี้ยสวครึ่งนึงมาจากการเลือกและอีกครึ่งนึงมาจากการแต่งตั้ง เมื่อใดก็ตามที่มีคำว่าการแต่งตั้ง เมื่อนั้นคือเสียงของประชาชนไม่มีความหมายนะ อย่างที่สองก็คือองค์กรอิสระก็ไม่อิสระอีกต่อไปค่ะ จากการที่เราแบ่งว่าองค์กรที่หนึ่งเลือกโดยฝ่ายประชาชน องค์กรที่สองเลือกโดยพรรคการเมือง กลายเป็นว่าทุกองค์กรอิสระจะถูกเลือกโดยตุลาการและข้าราชการเท่านั้น การทำงานกับระบบการคานอำนาจมันก็เลยลดลงไป เพราะว่าทุกองค์กรอ่ะคนเลือกก็เป็นคนคนเดียวกันอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ทำงานคานอำนาจกันอ่ะ เขาก็จะไปในทิศทางเดียวกันอ่ะ ถัดมาค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อยู่ได้อีกไม่นานอีกเช่นเคย เมื่อเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่าลุงตู่ของเรากับคณะคสชของเขานะคะ ก็เขียนมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี หกสิบ ถ้าใครจำกันได้ ช่วงนั้นจะมีการเรียกร้องให้คนออกไปลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญกันนะ มาตราที่สำคัญที่โดนแก้เนี่ยมีเยอะแยะมหาศาลเลยนะคะ แต่ว่าที่มันดูไม่ make sense สุดๆอ่ะก็คือสวสองร้อยห้าสิบ คนที่มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบสสอ่ะคนที่เลือกเข้ามาคือคสชแล้วคสชก็เป็นรัฐบาล get ไหมได้เหรอวะมันดูไม่ make sense เนาะกับคนที่ตรวจสอบเราแต่งตั้งโดยเราเองอ่ะแต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะในประเทศของเรา และจากปกติที่สวมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลสสหรือตรวจสอบร่างกฎหมายใดๆก็ตามสวดันมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งขึ้นมาก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมา แต่สวมันไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนไงแปลว่าสภามี เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง สวสองร้อยห้าสิบ เสียงอะสวคิดเป็นหนึ่งส่วนสามเสียงของรัฐสภาแล้วอะแปลว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีอะเป็นสิทธิ์ของประชาชนแค่สองส่วนจากสามส่วนอะอีกหนึ่งส่วนอะคสชเขาเลือกให้เรียบร้อยแล้วอะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ make sense มากๆของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะกฎหมายในการเลือกตั้งก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าตอนที่เลือกตั้งเนี่ยระบบการนับคะแนนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันพิลึกมากพิลึกจนถึงทุกวันนี้ยังอธิบายกติกาการนับคะแนนไม่ได้เลยนะด้วยเหตุผลนานาประการที่กล่าวมาค่ะมันก็เลยนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เขากำลังเรียกร้องกันอยู่ในโซเชียลตอนนี้โดยองค์กรที่เรียกร้องเยอะที่สุดตอนนี้เป็น ilaw นะคะโดย ilaw เนี่ยเขาต้องการจะยกเลิกห้ามาตราแล้วก็แก้ไขห้ามาตราเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง หนึ่ง ยกเลิกการเปิดทางนายกคนนอกอย่างที่บอกไปค่ะนายกที่ดีมันควรจะเป็นหนึ่งในสสที่อย่างน้อยประชาชนก็เลือกมาไม่ใช่แบบอยู่ๆอยู่นอกสภาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ได้เสียงจากประชาชนสักเสียงก็ได้แต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดูแลประชาชนทั้งประเทศได้มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น สอง ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีคือคสช.เขียนสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีขึ้นมาเป็นแผนการบริหารประเทศไปอีกยี่สิบปีข้างหน้าประเด็นก็คือคสช.มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนแต่อยู่ๆมากำหนดทิศทางของประเทศที่มันเป็นอนาคตของคนทั้งประเทศมันไม่ได้เปล่าวะอย่างที่สามต้องไม่มีแผนปฏิรูปประเทศอันนี้มันก็คล้ายๆยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอะอยู่ๆคสช.จะมากำหนดว่าเราจะปฏิรูปประเทศทั้งๆที่คสช.เป็นใครก็ไม่รู้ไม่ได้มาจากประชาชนมันก็ดูไม่ค่อยโอเคนะคะอย่างที่สี่ผู้บริหารท้องถิ่นแบบพิเศษเมื่อก่อนเนี่ยระบบการเมืองท้องถิ่นก็คือลองนึกถึงสภาพต่างจังหวัดอบต.ตำบลผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่ใช่ปะแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผู้บริหารท้องถิ่นอ่ะมันมาจากวิธีอื่นที่ไม่ใช่การเลือกตั้งอ่ะอาจจะเป็นการแต่งตั้งหรือเป็นวิธีอื่นพอเราพูดถึงคำว่าแต่งตั้งอย่างที่บอกใครค่ะเสียงของประชาชนไม่มีความหมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะให้ยกเลิกผู้บริหารท้องถิ่นแบบพิเศษตรงส่วนนี้ออกเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนในท้องถิ่นนะคะอย่างที่สี่ค่ะยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้ามาตราสองเจ็ดเก้าคือมาตราที่ว่าด้วยทุกอย่างที่คสช.ทำทุกอย่างที่พลเอกประยุทธ์ทำใดๆก็ตามไม่ว่าเขาจะปฏิวัติไม่ว่าเขาจะทำอะไรเสียหายไม่ว่าจะมีคนตายในเหตุการณ์นั้นกี่คนเขาไม่ผิดใดๆทั้งนั้นเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าเขาจะไม่ผิดอันนี้คือยกเลิกห้ามาตรานี้นะคะอีกห้าอย่างต่อมาที่เขาต้องการจะแก้ไขหนึ่งนายกต้องเป็นสสค่ะมันก็เหมือนจากอันแรกอะนายกมันควรจะมาจากการเป็นสสที่ประชาชนเลือกมาสองสวต้องมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนคนที่เป็นคนตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลมันไม่ควรจะมาจากการแต่งตั้งของรัฐบาลประชาชนควรจะเลือกเข้าไปเนาะสามแก้กระบวนการสรรหาคนในองค์กรอิสระสี่ปลดล็อกกลไกการแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญคืออะไรคือปกติรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเราไม่สามารถจะออกกฎหมายขัดกับรัฐธรรมนูญได้แต่เราสามารถแก้ไขมันได้ค่ะกระบวนการแก้ไขของรัฐธรรมนูญปกติอ่ะก็คือผ่านสภามีประชาชนส่งชื่อไป แล้วก็ดำเนินการพิจารณาแล้วก็แก้ไขแต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบน่ะเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขโคตรจะยากเงื่อนไขข้อหนึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือต้องมีสวยกมือให้หนึ่งส่วนสามของสวทั้งหมดหรือก็คือแปดสิบสี่คนประเด็นก็คือคสช.เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้และสวที่จะเป็นคนยกมือให้ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยก็มาจากการแต่งตั้งของคสช.แล้วคิดว่ามันจะแก้ได้ไหมล่ะ อันนี้คือเรายังอยู่ในประเทศประชาธิปไตยถูกไหม อย่างที่ห้าเปิดการจัดตั้งสสรร่างใหม่ทั้งฉบับ สสรก็เหมือนปีสี่สิบนะคะที่คนที่ร่างรัฐธรรมนูญมาจากแต่ละจังหวัดของประเทศแล้วก็มาจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขา สรุปง่ายๆว่าประเด็นที่ไอลอต้องการจะแก้คือเก็บคสช.และมรดกของคสช.กลับไปทิ้งแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่เหมือนยี่สิบปีที่ผ่านมาประเทศเราไม่ได้ก้าวไปไหนเลยเนาะจากที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นได้ว่ากฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่เขาอยากจะแก้เป็นรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งนั้นเลยทำไมกฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งถึงสำคัญ เพราะว่าการเลือกตั้งเป็นตัวกำหนดว่ารัฐบาลจะสืบทอดอำนาจหรือเปล่า มันเป็น feel เหมือนว่าสมมติเราเลือกพรรคการเมืองสีแดงขึ้นมา แล้วพรรคนี้ไม่โอเคเลยเราไม่ชอบการทำงานของพรรคนี้เลย ครบวาระสี่ปีอ่ะเราก็ไปเลือกพรรคสีฟ้าแทนได้ ถ้าสีฟ้ายังไม่โอเคอีกเราก็ไปเลือกพรรคสีส้มแทนได้ ถ้ากฎหมายเลือกตั้งดีอ่ะสิ่งที่เราไม่ชอบมันจะอยู่กับเราแค่สี่ปี แล้วเราก็จะเลือกสิ่งใหม่เข้ามาแทน แต่ถ้ากฎหมายเลือกตั้งมีช่องโหว่เยอะ สิ่งที่เราไม่ชอบมันอาจจะอยู่กับเราไปยี่สิบปีเลยก็ได้ เพราะว่าสวมีอำนาจหนึ่งในสามเสียงของประเทศในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วอะเพราะฉะนั้นกฎหมายเลือกตั้งก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เรามาดูเรื่องระบบการเลือกตั้งของไทยตามรัฐธรรมนูญแต่ละปีกันดีกว่าค่ะในปี สี่สิบ กับปี ห้าสิบ นะค่อนข้างคล้ายกันนะก็คือเขามีบัตรเลือกตั้งสองใบใบแรกเลือกสสตามเขตคนไหนทำงานดีเราก็เลือกคนนั้นใบที่สองคือเลือกพรรคการเมืองเราชอบนโยบายของพรรคการเมืองไหนเราก็เลือกพรรคการเมืองนั้นข้อดีของสิ่งนี้ก็คือมันทำให้เราสามารถลดอำนาจของสสในพื้นที่ได้ค่ะสมมุติว่าสส A อ่ะดีมากเลยแต่เขาเป็นคนของพรรคสีฟ้าเราไม่ชอบพรรคสีฟ้าเราชอบพรรคสีแดงเราก็สามารถเลือกแยกกันได้แต่ในปี หกสิบ น่ะบัตรเลือกตั้งมันมีแค่ใบเดียวคือถ้าเราชอบสส A ที่ทำงานดีอ่ะแต่เขาอยู่พรรคสีฟ้าเราไม่ชอบพรรคสีฟ้าเราก็ไม่มีสิทธิ์จะเลือกว่าไม่เอาเราจะเอาพรรคสีแดงคือมันจะมาเป็นแพ็กเกจคู่กันอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็มีการกว้านซื้อตัวนักการเมืองท้องถิ่นเพื่อที่จะเอาคะแนนเสียงเข้าพรรคตัวเองนึกออกปะสรุปก็คือด้วยบัตรใบเดียวเนี่ยสสเขตอ่ะมาจากการเลือกตั้งก็คือเสียงของประชาชนข้อเสียของมันก็คือ Love me love my dog ถ้ารักคนของพรรคนี้ก็จะต้องได้พรรคนี้เป็นของแถมด้วยมันก็เลยเกิดการกว้านซื้อนักการเมืองท้องถิ่นเกิดขึ้นส่วนอย่างที่สองแบบบัญชีรายชื่อหรือ Party List เนี่ยกกต.มีกติกาเขียนมาแล้วชัดเจนนะแต่พอถึงเวลานับคะแนนจริงๆอ่ะมันมีข้อยกเว้นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ เคยได้ยินคำว่าบัตรเขย่งปะในความเป็นจริงมันมีอะไรที่ยิ่งกว่านั้นอีกเว้ยก็คือกติกามันไม่ชัดเจนมากๆแบบว่านักข่าวไปสัมภาษณ์กกตกกตยังตอบไม่ได้เลยอะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งปีหกสิบนะคะสุดท้ายค่ะเรามาดูวิธีการแก้รัฐธรรมนูญกันดีกว่าในเมื่อเรารู้สึกว่ารัฐธรรมนูญของปีหกสิบเนี่ยมันมีจุดบกพร่องเยอะแยะเหลือเกินที่จะทำให้พรรคการเมืองสามารถสืบทอดอำนาจได้แล้วเราจะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะวิธีการแก้มันมีอยู่สามขั้นค่ะขั้นแรกก็คือเสนอต่อสภาขั้นที่สองสภาพิจารณาแล้วก็ขั้นที่สามทำประชามติค่ะก่อนที่จะประกาศใช้ต่อไปขั้นที่หนึ่งค่ะคนที่จะมีสิทธิ์เสนอต่อสภาได้ว่าจะขอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมีสี่คนคณะรัฐมนตรีสสสวรวมกับสสแล้วก็ประชาชนนะคะที่ ilaw กำลังต้องการรายชื่อประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อยื่นเสนอขอแก้รัฐธรรมนูญนะขั้นที่สองรัฐสภาพิจารณาค่ะขั้นนี้มันมีเงื่อนไขอยู่มันต้องมีสวหนึ่งในสามของสวเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญปกติเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะแค่มีเสียงกึ่งหนึ่งของสภา สภาตอนนี้มีสสอยู่ห้าร้อยบวกกับสวอีกสองร้อยห้าสิบทั้งหมดเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมครึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงแค่นั้นก็ผ่านแล้วแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าไม่ได้ต้องมีเสียงสวอย่างน้อยแปดสิบสี่เสียงประเด็นก็คือคนที่แต่งตั้งสวคือคสชไงคนก็เลยมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะว่าสวก็มาจากคสชคสชก็เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญอนาคตของชาติไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับประชาชนตรงไหนเลยมีแต่เกี่ยวข้องกับคสชแต่งตั้งมาทั้งนั้นเลยเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะเป็นนั้นว่าสรุปจบ hashtag แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเย้ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ <laughs> มันดูเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแล้วก็เลคเชอร์จ๋าๆมากเลยแต่ถ้าเราดูดีๆมันคือเรื่องที่มีผลกระทบกับชีวิตคนไทยทุกคนโดยตรงเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันทำความเข้าใจแล้วก็ ถ้าใครคิดเห็นอย่างไรอยากให้แก้ไม่แก้อย่างไรก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ตัวเองมีในมือกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปข่าวสรุปความรู้หรืออะไร deep ๆแบบนี้นะคะก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด subscribe workpoint today ไว้ได้แล้วมาเจอกันได้ทุกวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน hashtag หน้าค่ะบ๊ายบาย อะไรอ่ะมานอน